สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจสุวรรณชัยรบครับ ชื่อเล่นชื่อ Berlin ครับ วันนี้ผมจะพามาท่องสูตรคูณแม่สองถึงแม่สี่นะครับ
เริ่มเลยครับ
สองหนึ่งเป็นสอง สองสองเป็นสี่ สองสามเป็นหก สองสี่เป็นแปด สองห้าเป็นสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปด สองสิบเป็นยี่สิบ สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
เยี่ยม
สามหนึ่งเป็นสาม สามสองเป็นหก สามสามเป็นเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม สามเป็น สามสิบสองเป็นสามสิบหก
ต่อไป
สี่หนึ่งเป็นสี่ สี่สองเป็นแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสอง สี่เก้าสามสิบหก สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
ครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
ขอบคุณครับ วันนี้วันที่
สิบ หรือสิบเอ็ด
สิบ
ตุลาวะ
สิบมั้ง
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ร้อยหกสิบสี่
โอเค ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่ออีกสามแม่
ครั้งหน้าผมจะมาต่ออีกสามแม่นั่นก็คือแม่ห้าแม่หกแม่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปซ้อมแม่เจ็ดก่อนเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำ
โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย